เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะได้เวลาตำแหน่ง RW นะฮะ top 10 อันดับ RW ที่เก่งที่สุดประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมนะอันนี้นี่ก็คือแบบปีกจรวดฝั่งขวานะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกนะฮะสามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิป เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาท ประหยัด 750 ถึง 1,000 บาทเลยนะครับผมส่วน Star Pass นะฮะ700 กว่าบาทเนี่ยจะเหลือแค่ 645 บาทเท่านั้น ใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะ 10 อันดับแรกจะมีตัวอะไรบ้างนั้นนะฮะเริ่มกันจากอันดับที่ 1 เลยก็แล้วกันนะครับผมนะลีโอเนล เมสซี่ตัว bug ของเกมเรานั่นเองนะครับผมนะเมสซี่นี่คือแม่งครบเครื่องจริงๆทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head นะครับผมเล่นได้หลายตำแหน่งอีกต่างหากฝีเท้า 100 นะฮะการยิง 100 การส่งบอล 100 นะฮะการเลี้ยงบอล 105 100 เนี่ย 4 แถวกันเลยนะครับผมการตั้งรับ 37 เนาะเมสซี่มันไม่ตั้งรับอยู่แล้วนะครับผมนะสภาพร่างกาย 80 เล็กพริกขี้หนูนะฮะตัวนี้ถูๆไถๆไปได้เลยแล้วก็แข็งนะครับผมไม่ได้แบบว่าโดนกระแทกปุ๊บแบบกระเด็นเลยอะไรเงี้ยนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมนะพอถูๆไถๆไปได้นะฮะปั่นไกลก็ดีเนาะยิงโค้งนะฮะแบบว่ายิงจากเสาไกลอ่ะเขาดูยิงปั่นโค้งจากเสาไกลอะไรเงี้ยถือว่าดีโคตรๆนะครับผมสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะฮะ ฝีเท้า 55 นะครับผมส่วนสูงเนี่ย169 ข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศนั่นแหละนะครับผมนะคุณสมบัติพิเศษมี skill roulette นะฮะยิงปั่นโค้งนะฮะยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยเนาะตัวเนี้ยผมว่าแม่งลูกรักของ FC Mobile จริงๆนะแม่งยิ่งกว่าโรนัลโดอีกอะเมสซี่เนี่ยโรนัลโดมันเท้า 45 ใช่ไหมแต่เมสซี่นี่คือแบบเท้า 55 แถม AI เนี่ยผมว่า AI แม่งโคตรดีอะดีทุกปีด้วยนะประเด็นนะคือไม่ใช่แค่ ปี Ultimate อะไม่ว่าจะเป็นร่างเนี่ย TY แบบร่างเก่าๆอะไรเงี้ยของเมสซี่นี่คือแบบดีมากๆนะครับผมนะต่อให้ speed ต้นมันอาจจะ drop ไปนิดนึงแต่พอเอาไปใช้ในโหมด Manager จริงๆอ่ะคือแม่งเก่งนะครับผมตัวนี้ผมก็เลยยกให้อยู่ในอันดับที่1นะฮะสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะครับผมข้อเสียเดียวก็คือลูกกลางอากาศถ้าเกิดว่าลูกกลางอากาศดีนี่คือแบบสมบูรณ์แบบเลยนะสำหรับตัวนี้เนาะตัวต่อมานะครับผมโมซาร่านะครับผมนะตัวนี้นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้งานอยู่นะครับผมถือว่าโคตรชอบเลยนะฮะเป็นปีกจรวดที่แบบว่ากระชากทีหายนะฮะ ID สายฟรีของผมใช้อยู่นะนี่นะครับผม ID สายฟรีตัวนี้ไม่เติมสักบาทนะฮะใช้งานอยู่คือแม่งกระชากทีนี่คือหายเลยนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของโหมด Manager เนี่ยก็ยิงดีนะครับผมนะฝีเท้า 101 การยิง 97 การส่งบอล 97 นะฮะการเลี้ยงบอล 101 การตั้งรับนี่ไม่มีอยู่ละนะฮะ ส่วนสภาพร่างกาย 83 ส่วนสูง 175 นะฮะ สูงกว่าเมสซี่ไป 6 เซนนะฮะ เท้าที่ถนัดเป็น 5-4 นะครับผมนะ คุณสมบัติพิเศษนะฮะ มี skill roulette นะครับผม ยิงปั่นโค้งยิงประตูจากระยะไกล เลี้ยงบอลเร็ว แล้วก็ยิงไซก้อยเนาะ ส่วนทางด้านของ skill move ก็เป็น 4 ดาวนะฮะสำหรับโมซาร่านะครับผม ตัวนี้เนี่ยเก่งทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head นะฮะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องเลยเช่นกันนะครับผม ส่วนลูกกลางอากาศก็พอถูๆไถๆได้นะครับผมนะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผม เวลาแบบเปิดบอลยาวมาบางครั้งบางทีก็ได้บอล บางครั้งบางทีก็เสียบอลนะฮะ สลับ ปนเปกันไปนะครับผม ตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับที่2เนาะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะฮะของลิเวอร์พูลนั่นเอง ตัวต่อมาอันดับที่3นะครับผมนะยกให้กวารัตเกเลียตัวนี้นี่แม่งเก่งจริง ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปเล่นทางด้านของปีกซ้ายนะผมก็ไปเล่นร่าง TY ก็ได้ หรือว่าจะซื้อร่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันสามารถเล่นได้ 2ตำแหน่งเลยนะครับผมนะเนี่ย LW ก็ได้ RW ก็ได้นะครับผมถนัด 2 เท้าอีกต่างหากฝีเท้า 98 นะครับผมการยิง 92 การส่งบอล 90 การเลี้ยงบอล 100 นะฮะ สภาพร่างกาย 82 เนาะ ส่วนสูง 183 ลูกกลางอากาศหายห่วง เท้าที่ถนัด 55 คุณสมบัติพิเศษ มี skill roulette มียิงปั่นโค้ง มี skill เหนือชั้น แล้วก็ยิงไซก้อย ตัวนี้ AI โคตรฉลาดนะ โหมด Manager นะครับผม ฉลาดตั้งแต่ร่าง TY มาละนะครับผม ส่วน ซอนเฮงมินเนี่ยก็พอๆกันเลยนะครับผม แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบซอนเฮงมินมากกว่า แต่กวารัตเกเลียเนี่ยผมว่าร่างTOTS ตัวเนี้ยผมว่าเก่งนะครับผม แต่ว่าร่าง TY เนี่ย AI มันจะเออไงไม่รู้แต่ TY เนี่ยเวลาเอาไปเล่นโหมด Head to Head เก่งนะ เก่งกว่าซอนนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Manager เนี่ยผมว่าซอนยิงดีกว่านะครับผม โดยส่วนตัวที่ผมใช้มานะ แต่ว่าร่างTOTS นะครับผมยกให้เป็นอันดับที่3นะครับผมว่าตัวนี้แม่งสุดยิงได้เท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็ skill move 5ดาวด้วยนะฮะตัวนี้ถือว่าจบครบเครื่องเลยนะฮะสูงยาวเข่าดีด้วยตัวนี้ ตัวต่อมาอันดับที่4นะครับผมนะยกให้เป็นอุสมานเดมเบเล่นะฮะอยู่ไหนละแม่งเก่งตั้งแต่ร่างเล็กแล้วนะครับผมพอมาร่างทีมชาติเนี่ยคือแม่งยิ่งเก่งเข้าไปอีกเสียดายอย่างเดียวนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนไอตัวรูปบัตรประชาชนตรงนี้เลยนะฮะ กูนึกว่ารูปหน้าบัตรประชาชนดูดิเดี๋ยวรอมันเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้ก่อนแบบเท่ๆตึงๆอะไรเงี้ยน่าจะราคาขึ้นอยู่นะครับผมนะเพราะว่าเห็นหลายๆตัวพอมันเปลี่ยนรูปหน้าปุ๊บราคาแม่งขึ้นทุกตัวเลยนะฮะอุสมานเดมเบเล่นะครับผมฝีเท้า106การยิง88นะครับผมการส่งบอล90การเลี้ยงบอล101นะครับผมสภาพร่างกาย61ส่วนสูง178นะครับผมเท้าที่ถนัด55เหมือนกันส่วน skill move ก็5ดาวโอ้ตัวนี้นี่ครบเครื่องนะครับผม กระชากทีแม่งหายเลยโคตรเร็วนะฮะตัวนี้เนาะเก่งทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head นะฮะหมวด Manager เนี่ยก็ยิงดีเหมือนกันเนาะเป็นสายตัดเข้าในแล้วก็ยิงแล้วก็ตัวเดมเบเล่เนี่ยมันไม่ค่อยลงต่ำด้วยถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมใครที่ชอบนักเตะที่แบบว่าไม่ลงมาเล่นเกมรับบ่อยๆอ่ะเดมเบเล่ผมว่าตอบโจทย์นะครับผมอาจจะมีบางเกมแหละที่ลงมานะฮะแต่ว่าไม่ได้ลงมาเยอะเหมือนพวกโฟเดนพวกอะไรเงี้ยนะครับผมนะไอ้พวกนั้นอาจจะลงมาบ่อยนะฮะพวกโรดิโก้ก็ไม่ค่อยลงบ่อยไอ้พวก โฟเดนอะไรเงี้ยนะฮะลาฟินยาอะไรพวกเนี้ยมันจะลงมาบ่อยเนาะอุสมานเดมเบเล่ผมก็เลยยกให้อยู่ใน อันดับที่4ไปนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวบั๊กอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะ ตัวต่อมานะครับผม อันดับที่5ฟอร์ลัน เดียโก้ฟอร์ลันเนี่ยเห็นผิวเผินน่ะมันอาจจะไม่เก่งนะครับผมนะจริงๆอ่ะตำแหน่ง ที่แท้จริงของฟอร์ลันมันต้องเป็นตำแหน่ง ST นะก็คือหน้าเป้านั่นแหละนะครับผมแต่พอเกมมันเอาเข้ามาเป็นร่างUTOTS เนี่ยหรือว่าร่าง Ultimate เนี่ยนะครับผมนะฝีเท้า 98 การยิง 99 การส่งบอล 93 การเลี้ยงบอล 96 ทุกอย่างนี่คือเกือบ100นะถือว่าโคตรดีเลยท่านผู้ชมสภาพร่างกาย 77 นะฮะ ทูๆไทยๆได้ skill move 4 ดาวเนาะส่วนสูง 180 ลูกกลางอากาศคือหายห่วงเลยเนาะเท้าที่ถนัดก็ 4-5 นะครับผมส่วนทางด้านของคุณสมบัติพิเศษก็เป็น roulette ยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะครับผมข้อเสียของฟอร์รันก็คือนี่แหละครับผม work rate นี่คือตามนี้เลยปกติบางตัวเนี่ย work rate มันเป็นสูงสูงแต่ว่าไม่ลงมาเล่นเกมรับก็จริงนะฮะแต่ว่าฟอร์รันเนี่ยก็คือ work rate เป็นสูงสูงลงมาเล่นเกมรับด้วยนะฮะใครที่ไม่ชอบนักเตะที่ลงมาเล่นเกมรับบ่อยๆแล้วก็วิ่งขึ้นไปไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ไปเล่นตัวอื่นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบ บุกก็สุดรับก็สุดอะไรเงี้ยนะผมก็แนะนำเลยตัวนี้นะฮะแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นได้ประมาณ70นาทีก็ต้องเปลี่ยนออกนะฟอร์รันมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยง่ายนะฮะแต่โหมด Manager ตัวนี้ถือว่ายิงบ่อยยิงดีมากด้วยนะครับผมนะผม ลองใช้ดูเนี่ยในโหมด Manager ผมว่าแม่งยิงบ่อยมากๆนะตัวนี้นะครับผมก็เลยยกให้อยู่ในอันดับที่5ไปสำหรับเดียโก้ฟอร์รันนะครับผมใครที่เห็นว่ามันไม่เท่ชื่อไม่เท่แล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนไม่รู้จักอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันไม่เก่งนะคนดูลองซื้อมาใช้ดูก่อนนะฮะเพราะว่าราคาเม็ดแดงก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ150 170ไม่เกินนี้แหละนะครับผมสำหรับเดียโก้ฟอร์รันเนาะ ตัวต่อมานะครับผมจอชินโยตัวนี้นี่โอ้โหไอหนุ่มเอฟโฟร ผมโคตรชอบเลยตั้งแต่ ฟีฟ่ามันเอาตัว TY เข้ามานะผมใช้มาแบบหลายเดือนมากอะเป็นเดือนนู่นนะครับผมนะกว่าจะเปลี่ยนนะฮะ ฝีเท้า102การยิง96นะครับผมการส่งบอล92การเลี้ยงบอล101สภาพร่างกาย75นะฮะส่วนสูง173เท้าที่ถนัด45ตัวนี้เก่งทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head แถมยังหม่งเข้าโกบ่อยมากนะฮะฝั่งตรงข้ามเวลาแบบว่าเปิดมุมอะไรเงี้ยนะครับผมนะเปิดมุมอะไรเงี้ยนะฮะคือไอตัวเนี้ย หม่งโคตรดีนะครับผมนะ skill move 5ดาวอีกต่างหากนะฮะคุณสมบัติพิเศษมี skill rainbow มี skill เหนือชั้นนี่ลูกหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผม work rate สูงสูงนะฮะรับสุดลุกสุดตัวนี้วิ่งได้ครบ90นาทีดีดเป็นม้าเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เลยยกให้อยู่ในอันดับที่6นะครับ แก่แต่เก่าตัวนี้แก่แต่เก่าตัวต่อมานะครับผมกาเบรียลมาตินาลีเนี่ยตัวนี้ ของ อาร์เซนอลนะครับผมนะฝีเท้า106การยิง91การส่งบอล87นะฮะการเลี้ยงบอล101เลยนะครับผมเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็เห็นหลายคนใช้กันแล้วด้วยนะครับผมราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยแล้วก็รู้สึกว่าราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะสำหรับตัวนี้นะรูปก็ยังเป็นบัตรประชาชนอยู่นะครับผมยังไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนนะครับผมถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเนี่ยผมว่าราคาน่าจะพุ่งขึ้นไปอีกอะดูดิ กราฟราคานี่คือแบบว่ากำลังจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับกาเบรียลมาตินาลีนะครับผมนะตัวนี้ก็เก่งทั้งโหมด Manager แล้วก็ Head to Head เช่นกันนะครับผมแต่ส่วนมากที่ผมเจอจะเจอในโหมด Head to Head มากกว่านะฮะนี่มีทางด้านของคุณสมบัติ skill เนาะ roulette ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับผมใครที่ชอบนักเตะสไตล์ตัดเข้าในยิงก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลยนะฮะ speed ต้นนี่คือจัดจ้านมากๆนะสำหรับกาเบรียลมาติเนลลี่เนาะ ตัวต่อมานะครับผมลาฟินยานะยกให้เป็นอันดับที่ 8 ก็ยังติดอันดับอยู่นะครับผม แต่จริงๆเนี่ยผมว่าลาฟินยากับทางด้านของนิโคลัสเนี่ยแม่งพอๆกันเลยผมให้เป็นอันดับร่วมก็แล้วกันนะครับผมนะ เนี่ยนิโควิลเลียมไม่ใช่นิโคลัสเดี๋ยนิโควิลเลียมนะครับผมนะฝีเท้า 105 การยิง 87 นะฮะการส่งบอล 86 นะครับผมการเลี้ยงบอล 102 ใครที่ชอบทางด้านของโหมด Manager เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เป็นนิโคลัสวิลเลียมก็แล้วกัน ส่วนใครที่ชอบทางด้านของโหมด Head to Head นะครับผมก็แนะนำว่าให้เป็นลาฟินยาเพราะว่า 2 ตัวเนี่ยผมว่าแม่งเก่งพอๆกันเลยนะ speed ต้นก็พอๆกันเลยคนดู การยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็สภาพร่างกายอะไรเงี้ยนะครับผมนะแต่ที่ผมเอาชื่อลาฟินยามาให้ก่อนเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าไอตัวลาฟินยามันจะจบกว่านะครับผมไอตัวนิโคเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าก็จริงนะฮะแต่พอใช้งานจริงเนี่ยผมว่าเนี่ย ลาฟินยาเนี่ยผมว่า โหดมากเลยนะ skill move 4ดาวคุณสมบัติพิเศษมี skill roulette เนาะยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นนะยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็playmaker ตัวเนี้ย manager ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าโหมด Head to Head เนี่ยผมเห็นคนใช้เยอะมากเลยนะครับผมใครอยากจะ full บาซ่าก็ลองซื้อไปใช้ดูนะฮะตัวนี้ก็เป็น work rate สูงๆเนาะรับสุดรุกสุดนะสำหรับลาฟินยานะครับตัวต่อมานะครับผมอันดับที่8นะฮะยกให้ไปทางด้านของกาลินชานะตัวนี้หลังๆมานี่ผมเห็นคนใช้เยอะมากเพราะว่าเขา full ทางด้านของไอทีมบราซิลเนาะช่วงนี้บราซิลแม่งมาแรงนะฮะสไตล์แซมบ้านะครับผมกาลินชานี่แม่งราคาขึ้นเลยคนดู ทางด้านของกาลินชาฝีเท้า 100 นะครับผมการยิง 91 การส่งบอล 97 การเลี้ยงบอล 99 นะครับผมส่วนสูง 169 นะฮะเท้าที่ถนัด 45 สไตล์นี่คือนึกง่ายๆเลยสไตล์เมสซี่อะคนดูสไตล์นั้นเลยเป๊ะเลยนะครับผมนะเลี้ยงบอลโคตรเร็วตัวนี้นะ ทางด้านของ skill นะครับผม skill move 5 ดาวด้วย ตึงจัดนะครับผมคุณสมบัติพิเศษก็มี roulette นะครับผมแล้วก็มีฟรีคิกทรงพลังมีเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วเนาะถ้าเกิดว่ามี skill เหนือชั้นเนี่ยเวลาเราไปเล่นในโหมด Manager นะครับผมมันจะใช้ท่ายากค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็ไอตัวการินชาเนี่ยมันชอบยิงมุมแคบนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเลี้ยงไปปุ๊บแล้วมันไม่รู้จะจ่ายใครเนี่ยมันสามารถยิงมุมแคบได้ด้วยนะฮะคล้ายๆกับกาเบรียลมาเตนาลี่เลยนะครับผมไอตัวนี้ก็สามารถยิงมุมแคบได้ดีนะเท่าที่ผมเห็นมานะคือ ฝั่งตรงข้ามคือมันบีบเข้ามาแล้วใช่ไหมไม่รู้จะจ่ายไปฝั่งไหนแล้วคือมันยิงอัดโกเลยคนดูเข้านะครับผมนะตัวนี้ถือว่าโหดเหมือนกัน นะครับผมอันนี้ก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 9 ไปสำหรับการินชาเนาะแต่ตัวที่น่าใช้กว่าผมว่ากาเบรียลเนี่ยผมว่าน่าใช้นะครับผมอ่ะตัวสุดท้ายนะครับผมยกให้เป็นทางด้านของ ฟิลโฟเดนกับโรดิโก้ไอ้2ตัวเนี้ยผมชอบมากนะครับผมนะแต่ผมชอบโรดิโก้มากกว่านะใครที่เล่น Manager เป็นหลักเนี่ยโรดิโก้จบสุดนะครับผมฝีเท้า102การยิง92นะการส่งบอล89การเลี้ยงบอล99นะครับผม skill move 4ดาวเนาะส่วนสูง174เท้าที่ถนัด45นะครับผมคุณสมบัติพิเศษก็มี roulette กับ skill เหนือชั้นนะครับผมนะ ไอตัวทางด้านของโฟเดนเนี่ยก็พอๆกันเลยนะฮะราคาอะไรพวกนี้ก็คือพอๆกันหมดเลยนะฝีเท้า97นะผมการยิง95การส่งบอล94การเลี้ยงบอล103นะส่วนสูง171เท้าที่ถนัด54นะครับผม skill move 4ดาวเท่ากันเลยเนาะ คุณสมบัติพิเศษก็มี roulette เหนือชั้นแล้วก็ playmaker นะครับผมใครที่ชอบทางด้านของโหมด Manager ที่แบบว่า rank สูงๆเห็น rank สูงๆเขาใช้กันแล้วก็ยิงบ่อยๆยิงดีๆเนี่ยผมแนะนำโรดิโก้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบนักเตะที่สไตล์แบบขึ้นสุดลงสุดนะฮะก็แนะนำว่าให้เป็นฟิลโฟเดนก็แล้วกันเพราะว่าโฟเดนร่างUCL เนี่ยมันมี speed นะครับผมนะมันมีไอตัวสายฟ้าตรงนี้ส่วนร่างที่มันเป็น Ultimate นะครับผมนะไอตัวนั้นอ่ะมันไม่มี speed นะครับผมก็เลยคิดว่าโฟเดนปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดแล้วแหละนะครับผมแต่ทางด้านของรูปภาพนะผมว่ารูปภาพของ LW แม่งเท่นะครับผมนะ LW ไอรูปชูถ้วยอ่ะไอ้นั่นนะแม่งโคตรเท่ถ้าเกิดว่าเอารูปของLW มาใส่ให้ RW นะผมว่าโฟเดนร่างเนี้ยราคาแม่งขึ้นชิบหายวายป่วงอะ ข้อเสียของ LW เลยคือมันไม่มี speed ครับผมถ้ามันมี speed เหมือน RW นะผมว่าราคาแม่งแรงมากแน่ๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เลยให้เป็นอันดับ10ร่วมก็แล้วกันนะสำหรับโรดิโก้กับฟิลโฟเดนนะฮะส่วนคนที่ถามมาว่าเนมาร์ล่ะพี่ทำไมไม่เอาลงนะครับผมดูความคุ้มค่าเป็นหลักมากกว่าคนดูเนมาเนี่ยเวลาไปเล่นโหมด Manager คือถ้าเกิดว่ามันเก่งอ่ะมันก็ต้องเห็นคนใช้แล้วใช่ไหมทุกวันเนี้ยเนมาคือแทบจะไม่เห็นคนใช้เลยนะคนดู เท้ามัน55ก็จริง skill move 5ดาวก็จริงนะครับผมแต่พอเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นรู้สึกมันอืดๆช้าๆไงไม่รู้อ่ะคนดูปกติเนมาเนี่ย มันจะเล่นอยู่ทางด้านของ ปีกซ้ายไม่ใช่ปีกขวาสมัยพี่แก peak ๆนะแกจะเล่นอยู่ปีกซ้ายนะครับผมแล้วก็ทางด้าน หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นหลุยส์ซอเรสนะฮะแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นเลีโอเนลเมสซี่สมัยนั้นอ่ะสามประสาน MSN อ่ะ ตอนนั้นอ่ะแม่งโหดมากเนมาร์นี่ไม่ใช่ผมไม่ชอบนะคนดูผมโคตรชอบเลยนะครับผมแต่พอมาใช้งานจริงในเกมFC Mobile มันรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็เลย นั่นแหละครับผมไม่ได้ให้ติดอันดับยังไงก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะฮะก็ต้องพูดไปตามเนื้อผ้านะตัวไหนเก่งก็ว่าไปตามนั้นนะครับผมตัวไหนที่แบบว่า รู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งกว่าตัวที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับผมก็เลยให้มันอยู่อันดับแบบล่างๆไปนะฮะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็แทบจะไม่ได้ใช้ตัวพวกนี้นะคือผมก็ซื้อมาแล้วก็ขายซื้อมาแล้วก็ขายไปดูในชุมชนได้นะฮะผมใช้เป็นทางด้านของโยฮันคัพนะฮะในการเล่นเป็นตำแหน่งRW เนาะตำแหน่ง RW นะครับผมเนี่ยผมใช้เป็นโยฮันคัพอยู่นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู อาจจะช้าๆนิดนึงนะครับผมนะ เปิดไว้หลายจอ เนี่ยนะฮะ ผมก็จะใช้เป็น โยฮันคัพอยู่ฝั่งขวา R9 เป็นหน้าเป้าอะไรเงี้ยฝั่งซ้ายผมก็จะใช้เป็น ทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมนะก็ซื้อขายไปเดี๋ยวก็จะขายทางด้านของแพทริกเวล่าไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะไปลองซิโก้นะผมไปซื้อซิโก้มาใช้นะฮะเนี่ยคนดูประมาณนี้เลยทีมผมนะแล้วก็ฟิลิปลามเนี่ยเดี๋ยวผมจะขายทิ้งไปใช้คาฟูเพราะว่าผมไปซื้อคาฟูเม็ดแดงมาใช้ละรู้สึกว่าโอเคเลยนะฮะจาก10คะแนนผมให้สักประมาณ8คะแนนนะสำหรับคาฟูนะ ส่วนโรเบโตคาร์ลอสนี่ก็ลูกรักของผมอยู่แล้วนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใช้คาร์ลอสไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ค่อยเก่งก็คงจะกลับมาซื้อคาร์ลอสเหมือนเดิมนะฮะคาร์ลอสอัลเบโตนะครับผมตัวนั้นนี่คือแบบ AI โคตรโหดนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้นะฮะใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยเนาะ Powerpay แล้วก็ PowerGacha นะฮะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม